โอเคเริ่ม
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะมีตัวแทนใหม่เข้ามา อยากจะให้พูดถึงไฟโบติกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เลยจะแนะนำให้รู้จักกับพี่ชื่ออะไรนะคะ
ครับผมพานุเมธพงษ์หิรัญพิทูลครับชื่อเล่นชื่อเชาครับ
พี่ชามาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจันทบุรีครับ
จันทบุรี แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ดิฉันชลลิสาดวงป่าดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ค่ะ
น้องเบียร์นะคะ โอเค อันนี้มาจาก
สกลนคร
สกลนครเลยโอ้มากันไกลนะคะ จากต่างประเทศ2จังหวัดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้พี่ชาวมีปัญหาอะไร อันนี้คือตัวแทนใหม่เราเลยนะคะ
ก็
ก็อยากจะมาลองชิมไฟโบติกดูว่ามีรสชาติอะไรยังไงบ้าง มันจะกินยากง่ายแค่ไหนเพื่อจะได้เอาไปดูแลลูกค้านะคะ
ปัญหาผมก็ท้องผูกครับถ่ายก็เหมือนถ่ายไม่สุดอะไรเงี้ย แล้วปวดท้องอยู่ตลอด
ทานไม่สุด โอ้แล้วคะ
ครับ ผม
แล้วปัจจุบันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้29ครับ
มีแฟนยังคะ
อ๋อยังครับยังโสดครับ
ล้อเล่นค่ะ <laughs> ตอนนี้นี่ตะกี้นี้พี่เชากำลังจะเปิดตัวนี้นะคะลองให้แกะดูเลยว่าในกล่องนึงเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ให้แกะดูเลย แล้วก็ในขณะที่กำลังแกะอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะถาม เอานี้แกะไหมคะ
<laughs> ได้ครับ
เอากรรไกรน้องเบียร์ตัวนี้มีปัญหาอะไรคะ
ค่ะ มีปัญหาตรงหน้าท้อง
หน้าท้องคือหมายถึงว่ามีพุงยื่นออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากทานไฟโบติกตรงนี้ ลองดูซิว่ามันจะลด
โอ้นี่ มี10 ซองเลยครับ
พุงเราได้ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กล่องมี10 ซอง
ใช่ตรงนี้เลยนี่มีอยู่10 ซองนะคะ
ครับผม
ประมาณนี้นะคะ ในกล่องนึงจะมีอยู่10ซองนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ให้เดี๋ยวถุงจะช่วย พี่หยิบออกมาเลยซองนึงลักษณะซองเป็นยังไงน่าสวยงามไหมคะ
สวยสวยครับสวย
สวยมากเลยใช่ไหม ซองเขาเนี่ยเป็นสีขาวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำนะคะ ก็ผสมกับแก้วน้ำตรงนี้เนี่ยใน1ซองตรงนี้นะคะ จะใส่ประมาณ 150-200 ซีซีนะคะ แล้วก็พี่ฉีกซองเลย โอ้ อันนี้สุดยอดมากเลย ถ้าเป็นถุงนะคะ ถุงจะใช้กรรไกรตัดนะคะ แต่พี่ชาวก็ใช้ มือฉีกได้เลยนะคะ ง่ายมาก แสดงว่ามันฉีกง่ายค่ะ
เทเลยนะครับ
เทเลยค่ะ ปึ๊บ โอเค เราจะสังเกตเห็นนะคะ ผงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีขาว ได้กลิ่นไหมคะ
อืม อืมหอมครับกลิ่นหอม
เป็นไงคะ กลิ่นหอมเลยนะคะ
กลิ่นหอมน่ารับประทานครับ
น่ารับประทานมากเลยก็พอผสมน้ำเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็จะกลายเป็นสีส้ม ประมาณนี้ แล้วกลิ่นเป็นกลิ่นอะไรเอ่ย
กลิ่นส้มเลยครับ
กลิ่นอะไรคะ
ต้องเป็นรสส้มแน่เลย
กลิ่นส้มนะคะ วิธีการชงง่ายมากเลยนะคะ แค่ใส่ไปในประมาณนี้ในขวดหรือในอะไรก็ได้นะคะ จริงๆจะแก้วแล้วก็ผสมเอา ช้อนคนก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เรามีแก้วที่เรามาผสมนะคะ กดให้มันตังแก๊กเพื่อเวลาเขย่าแล้วไม่ หลุดแค่นี้เอง เสร็จแล้วเรียบร้อย
ครับ
รู้สึกอยากทานยัง
ทานง่าย
อยากทานหรือยังคะอันนี้ให้พี่ชาวทาน มีแก้วอีกใบหนึ่งไหมคะ เราจะมองเห็นเลยนะคะทานตรงนี้เนี่ยเวลาไหนบ้างโอเคมีใครอยากชิมบ้างไหมเอ่ยเพื่อนๆใครอยากชิมมากมาเลยเข้ามาเลย
อยากชิมค่ะอยากชิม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 
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ขอชิมด้วยคนค่ะขอชิมด้วยคน
มาช่วยมาช่วยมาช่วยหน่อยนึง ให้สมาชิกมาช่วยหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวลินให้กับน้องเบียร์ด้วยนะคะอันนี้จะให้พี่เชาเลยเพราะว่าเป็นคนที่เข้ามาแล้วตั้งใจที่จะ มาชิมกับเรานะคะก็วิธีการทานตรงนี้นะคะหลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทานก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะ
อันนี้นะคะน้องเบียร์
ทานก่อนที่จะเข้านอนอันนี้ให้พี่เชาเลย
อ๋อโอเค
อันนั้นให้คนที่อยากชิมทานเลย
ใครชิมอีกไหม อ่ะอ่า
ก่อนเข้านอนนะคะตรงนี้ก็ใช้เวลา8ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะทำงานนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อืมอร่อยครับ
อร่อยมากเลยค่ะกินไม่พูดไม่จาเลยค่ะ
รสส้มครับ
กิน ทีเดียวไม่พูดไม่จาเลยค่ะหมดแก้วไปเลยเรียบร้อย ก็จริงๆตรงนี้ที่ชงไว้เนี่ยพี่ชาวควรจะทานคนเดียวนะคะแต่เนื่องจากว่า
มีชิมไหม
มีสมาชิกเข้ามาเยอะก็เลยแบ่งกันชิมนะคะไปเดี๋ยวไปชงเพิ่มนะคะแล้วก็ทานน้องเบียร์ทานหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติอร่อย
รสชาติอร่อยนะคะ
น้ำส้มเลย
เหมือนน้ำส้มเลยใช่ไหมคะ
ทานง่ายครับ
ก็ข้อดีของเขานะคะของไฟโบติกตรงนี้นะคะก็ทานง่ายมากนะคะเป็นรสส้มนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถทานได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
ทีนี้มีใครอยากรู้คำถามอะไรบ้างไหมอยากถามคำถามอะไรบ้างไหมถามได้เลย
ที่ไฟโบติกนี่ดียังไงคะ
ดียังไงเหรอคะก็สรรพคุณเขาเนี่ยที่เขาจะช่วยเราเนี่ยนะคะอย่างเมื่อกี้พี่ชานมาบอกว่าท้องไม่ค่อยระบายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คนท้องผูกทานได้จริงๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกลำไส้นะคะแล้วก็อันที่สองช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็อันที่สามเนี่ยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยคนที่มีผิวพรรณแห้งกร้านนะคะหรือเป็นสิวทานตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็การที่เราลำไส้เราเนี่ยถ่ายสะอาดหมดจดก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่
สำหรับของน้องเบียร์ที่ต้องการลดพุงนะคะเวลาดีท็อกออกไปหมดปุ๊บตรงนี้เนี่ย จะบอกว่าลำไส้คนเราเนี่ยมันยาวนะคะกว่าตัวเราเนี่ยประมาณ5เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปตรงนี้เนี่ยอุจจาระเราเนี่ยจะค้างอยู่ตามลำไส้ของน้องเบียร์นะคะดูจริงๆอยากจะเปิดพุงน้องเบียร์ให้ดูเลย แต่น้องเบียร์อาจจะไม่กล้านะคะก็จะมีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้ที่ยาวอยู่อย่างเงี้ยเยอะมากเวลาเราทานตัวนี้เข้าไปแล้วมันสามารถดีท็อกได้เนี่ยนะคะก็อุจจาระก็จะออกไปทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยนะคะลดลงไปได้เลยบางทีเนี่ยถึง2กิโลเลยนะคะแต่เราจะไม่บอกว่าอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะมันแล้วแต่คนว่าเก็บเอาของข้างในไว้นานแค่ไหนเพราะจริงๆจะอธิบายให้เห็นเนี่ยก็มันจะค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยแล้วก็ดูดซึมเอาไปใช้ใหม่ทำให้หน้าเราเป็นสิวแล้วก็หมองคล้ำได้
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้เลยค่ะอันนี้ตอบคำถามไหมคะ
ค่ะ
ยาวเลยเนาะ
โอเคค่ะพี่
แล้วมีใครอยากถามคำถามอะไรอีกไหมคะ
ขอถามค่ะ
สงสัยอะไรไหมคะ
ค่ะถามว่าอะไรดีคะ
ขอถามนิดนึงนะคะ
อุ้ยไฟระดับค่ะ
<laughs> คือตอนเนี้ยค่ะ เด็กอายุ 3 ขวบทานได้ไหมคะ
3 ขวบใช่ไหมคะโอเคเด็กอายุ3 ขวบไม่แนะนำนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เด็กอายุ12 ปีขึ้นไปจนถึงผู้สูงวัยนะคะก็สามารถทานได้ทำไมถึง3 ขวบถึงทานไม่ได้เพราะว่า ยังเด็กอยู่นะคะลำไส้ยังเล็กๆอยู่มันตรงนี้เป็นอุดมไปด้วยไฟเบอร์คือเส้นใยอาหารเพราะนั้นอาจจะไปอุดตันลำไส้ของเด็กได้เพราะนั้นก็ไม่แนะนำเด็ก3 ขวบทานนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า6 ขวบขึ้นไปจะทานตรงนี้ก็แนะนำว่าครึ่งซองนะคะพอได้อยู่ดูแลนะคะทานน้ำเข้าไปด้วยตามเข้าไปอีกนะคะอันนี้ตอบคำถามแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม
ค่ะขอบคุณน้องกิฟมากเลยนะคะ
มีคำถามเพิ่มได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
จะถามว่า
พี่พลอยใช่ไหมคะพี่พลอยจะถามคำถาม
ใช่ค่ะพี่พลอยค่ะทีนี้มีปัญหาเกี่ยวกับสิวชอบเป็นสิวตรงนี้มันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับการขับถ่ายไหม
โอ้ใช่เลยใช่อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปอะค่ะว่าลำไส้คนเราเนี่ยจะมีอุจจาระค้างอยู่เพราะว่าถ้าตามปกติถ้าเราไม่ทานอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตดูว่าเราจะอุจจาระออกมาเนี่ยก็จะนิดเดียวถูกไหมคะแต่ถ้าเราทานตัวนี้นะคะเดี๋ยวลองดูพี่เชาคืนนี้นะคะแล้วเรามาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงนะคะจะบอกว่า ไอ้ที่มันออกมาเนี่ยเป็นยังไงส่วนตัวนะคะที่เคยทานนะคะเวลาออกมาถ้าปกติออกมาเป็นกำมือนึงแล้วกันเนาะแต่ถ้าออกมาตรงนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะใครจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่าผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับผลลัพธ์ยังไงเนี่ยมาแบ่งปันกันเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีเรื่องราวของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเพราะบางคนอาจจะท้องเสียก็ทานตัวนี้ช่วยเป็นอาหารทำให้จุลินทรีย์แข็งแรงแล้วก็แก้ทำให้ดีขึ้นได้
คืออันนี้มันเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
เป็นธรรมชาติมาจากธรรมชาติเลยค่ะก็อุดมไปด้วยพวกผลไม้ต่างๆประมาณนี้ก็ไปหาดูได้ตามดูที่คลิปอื่นที่เขามีเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้นะคะมีคำถามอีกไหมเอ่ยมีใครอยากถามอะไรอีกไหมเอ่ย โอเคถ้าอย่างนั้นตรงนี้นะคะหมดคำถามแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ